Fish แล้วผมไปฟาร์มมาแล้ว ไทเดน ไปหาหินนันช้ามาแล้วเจอเนี่ย The Trigger เนี่ยเจอปลาทองตัวนี้แล้วครับทุกคน และอีกตัวหนึ่งก็ เดี๋ยวเราจะไปตก <laughs> ตกที่เกาะโบราณกันครับ อยู่ไหนวะ บดอนน้ำน้ำ มาแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราจะได้เวลาไปซิ่งละ ได้เวลาซิ่งแล้วบอย ซิ่งของจริงเลย The Peckery อันนี้คือมีโอกาสที่ปลาจะเป็นประกายโดยสองเซน เท่านั้น ตรงมาที่เกาะโบราณเลย ถ้าเห็นหินนี้ก็แสดงว่ามีของ ทุกคนดูบนพื้นให้ดีๆนะ ถ้าเกิดคุณมองไม่ดีคุณอาจจะมีต้องมีเรดาร์นะ ต้องมีเรดาร์ เราจะไปตกปลาที่เกาะโบราณกัน มันจะขึ้นว่าเกาะโบราณใกล้เคียงถ้าเกิดเราใกล้ถึงอ่ะแล้วเกิดใกล้เคียงเกาะโบราณแล้วให้เราขับไปเรื่อยๆแล้วเราก็ปล่อยมือ ถ้ายังไม่ไปถึงก็ปล่อยมืออีกรอบ ปุ๊บปล่อยมือ มองด้านหน้าไว้ดีๆนะครับ ถ้ามองไม่ดีอาจจะโดนสุดยอดได้เลย มองดีๆนะ ว่ามันมีอะไรข้างในบ้าง วิธีการตกได้ปลาดีๆในเกาะโบราณขั้นแรกให้ใช้ไทเดนนะ ไทเดนมันก็ดีนะครับ แต่ผมว่ายน้ำเป็นนะเพื่อนช่วยกูดู ทุกคนสงสัยไหมทำไมผมได้ไทเดนมา นี่คนอีกคนนึงเขาใช้เบ็ดหิมะ ผมก็จะใช้เบ็ดอันนี้ตกมาดู อะไรอยู่ในน้ำวะเนี่ย เบ็ดนี้ครับขึ้นชื่อตกไวอยู่นะ ถึงแม้เบ็ดนี้จะกากแต่ว่าไม่ได้กากอะไรขนาดนั้น รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคมึงบุกเข้ามาในบ้านกูแล้ว กินแล้วหอมๆอ่ะ
เก่าเสียข้าวไปทิ้งไว้ให้มัน
ตก ตัว
เองสมัยตอนเด็ก
อันนี้คือความสามารถคือมันสามารถกระท้วงปลา
ไม่ให้พ่อ เขาเรียกเรานะเขา เขาห้องเรา ทำอย่างเราเขาไม่ก็ เขาต้องคือ
ในปลาที่เล็กที่สุดในโลกทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะลองตกตรงรับตกดูมันมีโอกาสได้ตัวที่
การมา ครับ
ครับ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 
มาครับเออเล่นเป็นเวลาครับ
ครับ ครับครับรอแป๊บนึงครับ
จบเลยจบเลย
ไม่ให้ให้ให้เขาได้
รอแป๊บนึงบอก
เฮ้ยอาจารย์มานั่งนี่มา
เอ เอ เอฟ เค
เอาเก็บของเก็บทุกอย่างเลยเต็มไปหมดสมบัติบัตรบ้า
อืม เดี๋ยวต้องกินข้าวแล
สิบบาทมีเพียไอ้เหี้ย
้วต้องกินข้าวต้องกินข้าว มาดูกันว่าแมปฟิตมาใจขนาดไหนกัน
อยากไม่มีประโยชน์
ไม่ใช่สปาร์คปาร์คปะ ถ้าปลาตัวใหญ่ก็ดีใจนะ
พิมพ์หน่อยดิไม่โทร
น้ำหนักไม่ค่อยพอดี
ที่หมดเลยค่ะ
หลายคนนะ ได้นิดเดียวว่ะ
ร้านไหน
กินข้าวในถึงราม
แนะนำตกตรงน้ำตก
ที่ว่ามีภาษาเข้ามา
ว่ามันดีมาก ตรงน้ำตกอะ
แต่ก่อนถึงเซเว่นนะนะ
ตกตรงน้ำตกมันดีสุดๆไปเลย
ผสมข้าว
ใช่ไหม
ไปเอาไปช้อนไปหมดหรือยังโอ้
ฮะ
เอาแล้ว
อะไรหมดอ่ะ
เนี่ย
กินข้าวก่อนเลย
กินข้าวก่อน
วางก่อนก็ได้ลูกเออซอสเซิร์ชเอาไหม
เอาไหมเอาไหมชอบข้าวเขา
เอา
ชอบอะไร ต้มเขือเทศ
นี่เลย
อืม พอกินได้ดีกว่าไก่ พอได้พอได้
เฮ้ยขี้เกียจเก็บ อ่ะเติมให้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะเล่นในเวลาเลยนะเนาะ
น้องน้องอัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
อืม พี่เครื่องเลย
ของใครอ่ะ
มันในตู้เย็น ไม่รู้อ่ะ ผมชอบกด
อืม
ที่มันแหลมเลย รอ น่ากินข้างในเลยแบบ
จะนั่งกินข้างในอ่ะ
อืม อ๋อ
นะยืนรอ บ๊ายบาย แป๊บหนึ่ง ถ้าได้ปลาดีบอกผมจะทำไปกิน ไม่รู้ว่าได้ปลาอะไรแต่ผมก็จะไป ตัวสุดท้ายถ้าผมได้ไอ้ปลาหมึกคาเคนเมื่อไหร่คลิปนี้จบ คลิปนี้จบทันทีถ้าเกิดผมได้คาเคนเพราะฉะนั้น <coughs> อยากให้คลิปมันจบไวๆป่ะ ทุกคนอยากให้คลิปมันจบไวๆไหม ดูนี่นะ ทำคลิปให้จบไวๆ แค่หนึ่งเหยื่อเท่านั้นนะ ผมจะให้ดูว่ามันขนาด คาเคนลบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มึงบ้าไปแล้ว ถ้ากูตกในโมซาโซลันนะพวกกีแตก ระดับสีแดง ที่มีน้ำหนักเยอะถึงหนึ่งพันตกให้ได้ ไม่ใช่ระดับสีเขียว ระดับสีม่วง ระดับสีแดงตกได้หมื่น พันนั้น ลองดูดิมันจะกดนานแค่ไหน เฮ้ย What the fuck What the fuck What the fuck อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร อยากรู้อยากรู้อยากรู้ตัวอะไร อยากรู้อะไรอยากรู้อยากรู้ เอ้ยนี่ดินแรงว่ะ เออ ได้ยินเน้นชาร์จ เฮ้ยยายมาแล้วเหรอเฮ้ยยายมาแล้ว อ๋อตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสุด
ยังครับ
เอา